แต่ก็ไม่ยังไม่
แบบ
นี่เองตรงนี้เอง หนองบัวนะ เก่งกิจอ่ะ กี่ก็ยัง
เองเอง
ขอเมนูด้วยนะ
การสยามทำเสร็จแล้วสยามไปทำที่ระยอง
จ้าไปเลยลูก
ใจเลยนะ
วันก็วุ่นวาย
เ
สนาม ขนาดมานี่นะยังไม่วายเลย
มาโรงแรม
ยิ้มได้ยิ้ม นี่ ทางนี้ยิ้ม
งงเอ๊ะ แผลมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว ไม่สมมติมันเสร็จ
จะหยุด
แม่ก็ถ่ายอยู่ เดี๋ยวเวลามันดับอ่ะสมมติมันดับเองแม่ก็จิ้มนี่ทีสองทีติ๊ติ๊ มันก็จะขึ้นมาแต่มันยังถ่ายอยู่เวลามันดับอ่ะ
ใครจะไปซื้อรถใหม่230,000คันนี้รถใหม่ก็จริงแต่ปีมัน
ปีมันข้ามปีแล้วไง
เฮ้ยเพื่อนเขาไปกันแล้วจะรออะไรอะลูก
ถามมันถูกไหม ผมว่ามันแพงกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันได้อยู่เรา170,000สมัยรุ่นที่ก่อนแชมป์
มันก็
ยังไม่ได้กิน
แม่พี่ออส
แล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ
แต่นอนเป็นชาวประมง น็อต ไอ้บาหน้าโพสกันลองนะ
จะไหวเปล่าวะ จะไหวเปล่าวะ
ลองมาพี่ก๊อฟก่อน
เมาจะขึ้นรอบป่ะถ้าเมา
นี่ผมคนนี้เดี๋ยวกัน งมหาไม่เจออีก
มันดำแม่ก็จิเนี่ย ไหน จิมันก็ขึ้น เนี่ยมันถ่ายอยู่ถ้าถ่าย
อันนั้นมันเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอ
อ๋อมันยาวจัดมันก็ไปไหนไม่ได้ลงไม่ได้
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยโยมเรียนให้โยมเอาลงใส่ปุ๋ยแบบ
ยำแน่ ยายเอาถ่ายรูป